ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนุ่ยมาจากราชภัฏนคร จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับความประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านแหลมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นชื่อนี้ได้ยังไง
ได้ค่ะ
ตอบเลย
ตอบเลยใช่ไหม ก็บ้านแหลมนี่ก็ เออแต่งขึ้นมาตั้งไอ้ที่ที่ชื่อบ้านแหลมมันเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นชาวแหลมตะลุมพุกกันที่เขาเกิดอุทกภัยปีสองพันห้าร้อยห้านั้นเขาเกิดอุทกภัยซึ่งเขา เขาไม่มีบ้านเรือนอยู่ซึ่งก็เลยเขาอพยพมาอยู่ในบ้านแหลม ก็เลยตั้งเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านแหลมอะค่ะเพราะมาจากคน บ้านแหลมตะลุมพุก
อ๋อ
อะไรที่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นบ้านแหลม
แล้วแบบว่าคนที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำอาชีพอะไรเป็นหลัก
อ๋อคนที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพประมง
ประมงอย่างเดียวเลย
ประมงแล้วก็ค้าขายสองอย่างแล้วก็รับจ้างทั่วไป
อ๋อ
แต่ตอนนี้ประมงก็ไม่ได้ ไม่ได้ออก ออกหาปลาอะไรเลยเพราะว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ก็รับจ้างทั่วไปแล้วก็ค้าขายซึ่งอีกอาชีพหนึ่งก็เป็น หาเปียวหาปูปูอะไรปู
ค่ะ
ปูเปีย
ปูซะ
ปูตะแม่เหรอ
ปูสะแม่
อ๋อ
ค่ะแล้วที่บ้านเล่มันเขาคิดว่าทำไมที่แบบว่าต้องเอาบ้านเล่มาแบบมาทำแบบช่องทางการหารายได้อะ แบบว่าให้ผู้ผู้คนมาเที่ยวแบบเข้ามาท่องเที่ยวแบบเนี้ยค่ะ
อะไรนะคะก็
แบบว่าบ้านเล่มันทำแบบว่าใครคนคิดขึ้นมาว่าให้ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมาแบบว่าให้ผู้คนใช่ค่ะ
อ๋อบ้านแรมโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ
เพื่อหาช่องทางรายได้อะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไล่รวมกันหลายคนอืมบ้านแรมโฮมสเตย์ มัน คือว่าช่วงช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีมันก็เลยเห็นเห็นรู้ทางว่ามันติดกับป่าชายเลนอะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็ไปเลยคิดกันว่าน่าจะเป็นชุมชนท่องเที่ยวได้
อืม
ก็เลยรวมรวมรวมกันคิดทำอะ พอเมื่อก่อนนั้นบ้านเล่มโฮมสเตย์มันจะอยู่ในในโซนบ้านเล่มนี้แหละซึ่งพอตอนนี้เขาจะย้ายไปอยู่ใน
ใช่ ตอนแรกก็ทำเป็นเรือประมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของบ้านแหลมเนี่ยมีอะไรแบบโดดเด่นบ้าง
มันก็มีส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกปลูกป่าชายเลน แล้วก็นั่งเรือออกไป ข้างนอกอะไรประมาณนั้นนะคะ มันมันก็มีประประมาณนั้น <laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ
บ้านแหลมอะมีแบบกลุ่มอาชีพอะไรบ้างที่มัน
อ๋อตอนตอนนี้กลุ่มอาชีพ ที่ขึ้นวิสาหกิจอยู่แล้วก็มี มีเครื่องแกง มีเครื่องแกงของบ้านแหลมแล้วก็กลุ่มแม่แปรรูปอาหารทะเลของแม่บ้าน แล้วก็กลุ่มเลี้ยงแพะของเกษตรกร ตอนนี้สามกลุ่มที่ว่าขึ้นทะเบียนวิสาหกิจอยู่อะค่ะ มันอยู่มันมีอยู่สามกลุ่มทั้งหมด
อ่า
ซึ่งตอนนี้พริกแกงมันขึ้นสินค้าโอท็อปด้วย เป็นเครือข่ายของบ้านแหลมโฮมสเตย์กันเพราะว่าแขกแขกแขกเข้ามาเที่ยวบ้านแหลมโฮมสเตย์เขาก็มาเยี่ยมที่กลุ่มเครื่องแกง
ก็คือเครื่องแกงเป็นหลักใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเครื่องแกงกลุ่มเครื่องแกงเป็นหลัก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครื่องแกงบ้านแหลม ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลี้ยงสัตว์ก็มีเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ กลุ่มเลี้ยงแพะก็มีแต่ว่ากลุ่มเลี้ยงแพะก็มีแต่ว่าเขาไม่ แพะก็หลายตัวเขาจะเลี้ยงเป็นเป็นฟาร์มเลย
ข้าวชมได้
ได้ค่ะได้
มีค่าบริการ
ไม่มีค่ะ
อ๋อคือ
ค่ะเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงทั่วๆไปนั่นแหละชมได้
สามารถเข้า
ค่ะ มันกลุ่มเครื่องแกงก็ไปดูได้ถ้าว่าน้องน้องสนใจก็ ดูได้ มันจะมีมันจะมีนักศึกษาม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 านั่นด้วย
อ่า
มามาเรียนรู้มั้งแหละ แต่ว่าปีนี้ไม่ไม่ค่อยมีเงียบนะเมื่อก่อนนั้นมีมาในทุกวันเลย
ไอ้บ้านแหลมเขาเปิดแบบอันนี้มากี่ปีได้อะคะประมาณ
เบิดท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่ค่ะประมาณกี่ปีอะ
เป็นสิบปีแล้ว
ประมาณสิบปี
ค่ะ
เนี่ยถามว่าออกเรือไปไปหาปลาประมาณกี่เท่าไหร่ได้
ก็แบบว่าไปป่านี้แต่ว่าลุงก็จะไปตั้ง วางไว้เซ็ตมันเต้าว่าลุง เนี่ยถ้ามันเซ็ตมัดแล้วเลยป่านี้
แล้วก็ของที่ได้มาเนี่ยเอาไปขายตลาดนี่
ไม่ตรงนี้
อ๋อ
แบบ
ขายตรงนี้เลย
ใช่เดี๋ยวนี้เป็น
การเดินทางต้องนั่งเรือนี่ไป ไกลไหมอะคะ
ไอ้นู่นเลย ไอ้ลูก
สี่ห้าโล
ออกไปนอกว่านี้นะที่อารู้เดี๋ยวนู่นไปบ้าน นอกอันนี้ คือไปแต่ว่าเข้าเลยออกไปบ้าน จากถึงนี้ว่าท่านเนี่ย
ใส่มันก็ได้มันมันนี่ล้างได้เนี่ย
อ่านี่
มันก็คือเปลือกกกจากกงกลางอือฮึ
นี่ ในเปลือกกง
เราไม่เราไม่ไปตัดมันนะเปลือกมัน
นี่เป็นซี่จากธรรมชาติไม่ใช่สารเคมี
ใช้ซี่ซี่จากธรรมชาติเลย
มันจะมีเปลือกกงกลางแล้วก็บางที่อาจจะเป็น
อ่าฮะ
ลูกจาก
ลูกจาก
แล้วก็เป็นเป็นพลาว
อือฮึ อ่าฮะ
เป็นพอดได้แบบนี้
อ่าฮะ
มาต้มมาเคี่ยวให้มันซี่มันออก
มาต้ม ใช้ใช้ ต้มก็เป็นครึ่งวันมัน
เป็นสีแดง
มันจะออก
มันมันไม่เชิงสีแดงมันจะเป็นสีน้ำตาล
มันไม่เชิงสีแดง แต่ซี่เปลือกมังคุด
สีน้ำตาลนะนะที่ใช้
พวกมังคุดผสมได้
ซึ่งเนี่ยเนี่ยอันนี้น้ำที่ต้มแล้วไอ้น้ำที่เคี่ยวมาแล้ว
ใช้
ไอ้นี่คือน้ำที่ว่าเคี่ยวออกจากนี่แล้ว
อ่าฮะ
มันจะเป็นซี่นี่เลย
ใช้ หมดแดงใช่ไหม <laughs> ระวังระวังหมดแดงจากต้นยม
หมดเลยมา พอเป็นซี่นี้เสร็จซึ่งเราจะมากรองทีหลัง
อ่าฮะ
กรอง
ลองเอาแต่น้ำมัน
กรองเอาแต่น้ำมัน
ใช่
ซึ่งบอกถึงเวลาทำผ้ามัดย้อม เราก็ไปตั้งผาไหม
เป็นทาให้ร้อนให้มันเดือด
ตั้งท้ายตั้งน้ำให้เดือด
อ่าฮะ
ซึ่งเราเตรียมผ้าข้าวเตรียมผ้าคอตต้น
อ่าฮะ
เพื่อมันจะดูดซึมซี่ธรรมชาติไหน
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะเอามาเป็นที่อะไรมั้ง
มันจะออกมาเป็นแล้วแต่ลายที่น้องทำเลย
แล้วแต่ลายที่น้องทำขึ้นมา
เมื่อน้องมัดลายไหนมันจะออกเป็นลายของน้องเลย
หลายคนห้อยหลายอะไรอันเนี้ยมันยังมีเพวิทยากรก็จะ
ซึ่งซี่มันผสมกัน
ซี่มันผสมกันคือ
มันจะมีตัวอย่าง
มันลายก็น้อย
นี่ใช่ไหม
นี่นี่เป็นลายก็น้อย
อ่า นั่นแหละ
ซึ่งมันจะมีลายลายแล้วแต่
มันจะมีไล่ไล่แล้วแต่
แต่ถ้าน้องสมมติว่าน้องมัดเองทำเอง
อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องลายให้น้องพับผ้า น้องพับ พับให้เป็นชิ้นให้เป็นส่วนเมื่อเราพับแบบนี้ก็ได้
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเวลาเรามัดนะ
ให้มันแน่นนะนะ
ต้องมัดให้แน่น
อย่าให้
ถ้าเรามัดไม่แน่นนั้นซี่มันจะซึมเข้าไปในนู้นได้
น้ำมันจะจะซึม ซึมเข้าไปหมดถังพืชเลยไม่เป็นลาย
อ่า แต่พอเรามัดแน่นจริงๆมันจะเป็นเส้นไอ้ระหว่างสายยางที่เรามัดนะ
<laughs> มันจะไม่ขึ้นลายให้
ซี่มันจะเข้าไปไม่ถึง
อืมเนี่ยมันจะออกมาสีนี้
อ่า
สีธรรมชาติ
แต่ว่าเขาจะเวลาต้มมันต้องใช้เวลาประมาณสามสิบนาที ตั้งน้ำเดือดซึ่งเราเรามัดเสร็จเลยซึ่งเรา มัดผ้าเสร็จเอาผ้าไปจุ่มในน้ำจืด
น้ำปูน
ไม้น้ำจืดธรรมดาก่อน
น้ำจืดก้อนใช่ไหมอืม
ให้มันให้ผ้านี่มันอมน้ำจืดข้าวไป อมน้ำจืดข้าวเสร็จซึ่งเราเอาไปใส่ใน กระทะที่ว่าเรา ตั้งซี่เอาไว้
อ๋ออ๋อก่อนจะนี่
อ่าพอเสร็จจากนั้นสามสิบนาทีเราก็ยกมา มาใส่ในน้ำปูนปูนแดงนั่นเราละลายน้ำปูนแดง
อืม
ซึ่งมาใส่ในน้ำปูนแดงมันจะ เพิ่มความเข้มข้นไปอีกนิด
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็บิดซึ่งเอาไปล้างน้ำจืดมันจะออกมาเสร็จ
มาจากไหนกันนี่
ราชภัฏ
ราชภัฏเหรอ
ราชภัฏ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งโอเคนะ